สวัสดีค่ะทีมงานเกม9yin กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ทีมงานอยู่กับ patch เม้งก่าปราการสีใต้อัคคีนะคะ และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอีกสิ่งหนึ่งใน patch เม้งก่านะคะ นั่นก็คือพิกัดการวางแท่นนะคะ อย่างที่ผู้เล่นเคยแจ้งเข้ามานะคะ ว่าพอไปตามพิกัดที่อยู่บนแท่งวะไปตามพิกัดที่อยู่บนแท่นแล้วไม่สามารถตั้งแท่นได้ค่ะ เนื่องจากว่าในส่วนของการอัป patch เข้ามาปุ๊บข้อมูล เขาเรียกว่าอะไรอะข้อมูลเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ ในรายละเอียดไอเทมของเรานะคะ อย่างวันนี้ทีมงานจะมาตั้งแท่นทอผ้าเมืองจินหลิงแล้วกันเนาะ ในรายละเอียดไอเทมก็คือสามารถตั้งได้ที่พิกัด0 1074742 8822358 อะไรตรงนี้นะคะ ตรงตำแหน่งนะคะ <coughs> นั่นก็คือถ้าเกิดว่ามาตามพิกัดผู้เล่นจะสามารถ วางแท่นได้ อันนี้ก็คือปกติก่อนจะอัพ patch ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้พออัพ patch มาปุ๊บ ตำแหน่งได้มีการผิดเพี้ยนไปนะคะ ซึ่งตอนนี้ทีมงานก็อยู่ตรง 1074742 นะคะ ก็คือตำแหน่งแรกของ แท่นนี้เนาะ แต่พอเรากดใช้แท่นปุ๊บ ระบบกลับแจ้งว่าต้องใช้ตำแหน่งเฉพาะ หรือถ้าเกิดว่าแปลตามความเข้าใจก็คือ จะต้องเอาแท่นไปวางไว้ในจุดที่กำหนดไว้ ซึ่งมันคลาดเคลื่อนกับ ในรายละเอียดไอเทมถูกต้องไหมคะ ถามว่าอ้าวอย่างนี้แล้วจะเอาไปวางไว้ที่ไหนไอแท่นเนี้ย ก็คือตอนนี้เราได้มีการอัปเดตข้อมูลหน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ ว่าแต่ละแท่นสามารถเอาไปวางไว้ที่ไหนได้บ้าง อย่างเช่นวันนี้ทีมงานจะ วางแท่นทอผ้าเมืองจีนหลิงใช่ไหมคะ ก็จะมีพิกัดที่เพิ่มขึ้นนะคะ รวมไปถึงพิกัดเปลี่ยนไปนะคะ นั่นก็คืออาจจะอัปเดตจำนวนพิกัดให้มากขึ้นใช่ไหม รู้สึกว่ามันจะเยอะขึ้นเนาะ2 1 2 3 4 5 6 ก็คือ <coughs> จากเดิมซึ่งวางได้ประมาณ 6 ตำแหน่งนะคะ แต่ว่า มีการอัปเกรดให้วางได้มากขึ้นถึง 1 2 3เดี๋ยวนะ 1 2 โอ้ตาลายแค่แล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ใช่ไหม12 13 14 ประมาณ 15 พิกัดกันเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่า เพิ่ม จำนวนแท่นที่วางได้ต่อเมืองเนาะโอเค ฉะนั้นเราจะไปตามพิกัดใหม่นะคะ ก็คือ 1994725 แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันสามารถตั้งแท่นได้จริงไหมเนาะ1994725 โอเคค่ะ ตอนนี้ทีมงานก็อยู่ในพิกัดที่อัพเข้ามาใหม่นะคะ ก็คือ จุดใหม่ก็คืออะไรนะ 1994725 นะคะ ก็คือตรงนี้ เห็นไหมคะว่าพอเรามาในพิกัดที่กำหนดไว้ใหม่แล้วก็สามารถตั้งแท่นได้ปกตินะคะ อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เราไม่สามารถพึ่งจากรายละเอียดบนไอเทมได้แล้วนะคะ ทีมงานได้มีการอัปเดตตำแหน่งใหม่เข้าหน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอก็สามารถติดต่อน้องๆทีมงานทาง inbox ได้ให้เขาส่งลิงก์ให้นะคะ ก็จะมีการอัปเดตแท่นทั้งหมดรวมถึงพิกัดใหม่นะคะ ซึ่งสามารถตั้งแท่นได้มากกว่าเดิมกว่า 10 แห่งเลยเนาะ เพราะว่าจากที่ว่ามันมี 6 ตำแหน่งก็กลายมาเป็นประมาณ 15 เนาะ ก็เรียกได้ว่า กระจายกำลังก็คือสามารถ ตั้งได้มากขึ้น ผู้คนคนก็สามารถแบบมีโอกาสตั้งแท่นได้มากขึ้นนะเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ทีมงานก็มาอัปเดตข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับแพทเม้งกาที่มีการเปลี่ยนไปแล้วก็มีผู้เล่นแจ้งเข้ามาว่ามันมีปัญหาเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ ผู้เล่นอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นลงแล้ว แต่กทมก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะคะ จะเป็นโซนต่างจังหวัดมากกว่า ก็จะได้อยู่เล่นเกมกับเรานานๆนะคะ และอย่าลืมไปกด Subscribe Channel YouTube Monster Caster เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ